คุณสัตคุณและคุณผู้ชมครับการเพาะเลี้ยงปลาหางนกยูงแล้วก็ผสมพันธุ์เพื่อข้ามสายพันธุ์กันให้ได้สีที่สวยเนี่ยก็เหมือนกับงานศิลปะอย่างหนึ่งนะครับต้องประเมินจากทั้งพ่อพันธุ์และก็แม่พันธุ์ถึงผลที่จะได้ออกมาด้วย ซึ่งเจ้าของร้านที่นี่ครับก็ใช้ความรู้ที่เรียนรู้ด้วยตัวเอง รวมถึงความรู้จากคณะประมงมาประยุกต์ใช้ได้อย่างดี และก็มีวิธีในการเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับให้ได้สีสันที่สวยอันน่าสนใจด้วยครับ
ลวดลายบนหางที่ตัดกับสีแดงของลำตัวและพื้นหางเกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ของปลาหางนกยูง Full Red ซึ่งมีสีแดงสดกับปลาหางนกยูง Snake Skin ซึ่งมีลวดลายแปลกตา หรืออย่างตัวนี้ครับเป็นการผสมระหว่างพ่อพันธุ์คือปลาหางนกยูงเมทัลและแม่พันธุ์คือปลาหางนกยูงบลูบลูจนได้สีสันลวดลายใหม่ ซึ่งพ่อแม่พันธุ์ต้องมีอายุ 3 เดือนขึ้นไป ลักษณะหางตึงกางใหญ่ กระโดงครีบหลังตั้งใหญ่ โครงสร้างลำตัวสมดุลกัน การผสมให้ได้สีลวดลายเป็นเหมือนงานศิลปะ ที่ผู้เพาะพันธุ์ต้องมีความเข้าใจลักษณะทางกายภาพของปลาหางนกยูงด้วยครับ
อย่างแรกเนี่ยเราจะต้องรู้เฉดสีของสายพันธุ์คร่าวๆก่อนว่าสายพันธุ์นี้มันจะกลายเป็นสีได้ประมาณไหนประมาณไหน จากนั้นเนี่ยครับพอเรารู้ในเรื่องของลักษณะกรรมพันธุ์ของมันคร่าวๆเนี่ยครับเราก็เริ่มที่จะ จินตนาการปลาในอุดมคติของเรา แล้วก็จับวัตถุดิบที่ จะสามารถแปลงเป็นแบบนั้นๆได้ ค่อยๆปรับแล้วก็ผสมมันไปเรื่อยๆครับผม
ไรแดงที่ปลาหางนกยูงไล่กินอยู่นี้คืออาหารสดประเภทหนึ่งที่เจ้าของร้านให้ปลากิน เพื่อให้ได้สารอาหารบำรุงสีสันของปลาให้สวยกว่าอาหารสำเร็จรูปสำหรับปลาทั่วไปครับ
อาหารสดที่ปกติผมใช้นะครับจะมีไรฝุ่นลูกน้ำไส้เดือนน้ำแล้วก็อาร์ทิเมียอะไรพวกนี้ครับซึ่งพวกนี้เป็นอาหารมีชีวิตทั้งหมดเลยก็คือปลาหางนกยูงเนี่ยครับเวลาเขาได้ล่าอาหารสดเวลาเขาได้กินโปรตีนจากธรรมชาติจริงๆเนี่ยครับเขาจะสามารถขับสีที่เต็มประสิทธิภาพได้กว่าอาหารสำเร็จรูปครับผม
ข้อควรคำนึงที่สุดในการเลี้ยงปลาหางนกยูงคือคุณภาพน้ำ สังเกตได้จากอาการของปลาครับ หากไม่ค่อยว่ายน้ำ อยู่นิ่ง มีอาการซึม เนื่องจากน้ำไม่ได้คุณภาพ มีวิธีแก้ไขด้วยการเติมเกลือเม็ดในอัตราส่วนเกลือ 3 กรัมต่อน้ำ 1 ลิตร ความเค็มจากเกลือจะช่วยให้น้ำดูดออกซิเจนได้มากขึ้น ยับยั้งเชื้อโรค แผลของปลาได้อย่างดี และหากต้องการเปลี่ยนน้ำใหม่ ไม่ควรเปลี่ยนน้ำทั้งหมดนะครับ ควรถ่ายน้ำออกประมาณร้อยละ 30 ถึง 50 เท่านั้น ความรู้ในการเลี้ยงปลาหางนกยูงเจ้าของร้านศึกษาด้วยตัวเอง ตั้งแต่อยู่ชั้นมัธยม ด้วยความชอบและมีใจรัก จึงเริ่มเปิดร้านขายปลาเป็นของตัวเอง ตั้งแต่เข้ามหาวิทยาลัยในปีแรก และประยุกต์ความรู้จากคณะประมงที่กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ปลาให้มีมาตรฐานสูง ถึงแม้เปิดร้านได้เพียงแค่ 2 ปี แต่มีรายได้ราว 3-5 หมื่นบาทต่อเดือนครับ
เราเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่ พอเราเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยครับเราเลยจะเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์หรือโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยได้มากกว่า เราเลยไปเล่นตลาดทั้งออนไลน์แล้วก็เราก็มีหน้าร้านเนี่ยครับเป็นเหมือนตัว support ในเรื่องของตลาดออนไลน์เราด้วย อันนี้คือข้อแรกเลยนะครับ ส่วนข้อ2เนี่ยครับผมเอาความรู้จากบางส่วนเนี่ยครับจากคณะเนี่ยครับมาประยุกต์ใช้เพื่อที่จะ มอบความรู้ให้กับคนที่เอาไปเลี้ยงต่อเนี่ยครับได้ความรู้ที่เป็นประสิทธิภาพ ดังนั้นลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยครับเขาก็ไม่ได้ซื้อแค่ปลานะครับแต่เขาเหมือนมาเนี่ยเพื่อที่จะปรึกษาความรู้อะไรเงี้ยได้ความรู้ที่เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ได้อย่าง เต็มที่ของเขาอะครับผม
ราคาจำหน่ายปลาหางนกยูงขึ้นอยู่กับสีสันความสมบูรณ์เฉลี่ยคู่ละ 800 บาท อย่างปลาหางนกยูง Full Red ตัวนี้ครับเป็นที่นิยมมากที่สุดของร้าน ซึ่งความต้องการของตลาดส่วนใหญ่อิงกระแสต่างประเทศ หรือความนิยมในหมู่ผู้เลี้ยงปลาสวยงามในแต่ละช่วง